มาดูหางคันนี้กันหน่อยนะ อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ คันนี้เครื่อง 26 นะ นี่ วางหางแล้วนะ นี่ครับ 8 ล้อ เอ้ย 12 ล้อ เหล็กหนาๆเลยครับนี่ ดูครับ เขาจะวางไม้นะ เนี่ยเขาเผื่อร่องไว้วางไม้นะ 200 นี่สบายสบาย เป็นบันไดโค้งนะครับ นี่ โค้งตรงนี้ หางก็ประมาณนี้ครับ เหล็ก โอ้โห นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ดูดามล่างนะครับ ประมาณนี้ เขาว่าขึ้นง่ายนะ ขึ้นแบบ slope ดีตรงเนี้ย คือมันไม่หักมุมนะครับ เนี่ย มันก็โค้งตาม track นั่นแหละนะครับ เนี่ย เอา ใครสนใจก็ลองทำดูนะนี่ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะหางตัวนี้ <coughs> ต้องถามชายใหญ่ดู นี่ เบอร์โทรตามนี้นะ